สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง มิสเตอร์ มิสซิส moo Style มื้อนี้ออมสินจะมาชวนทุกคนนะคะมากินข้าวนำกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งค่ะว่าออมสินมีหยังกินแน่เนาะค่ะเนาะ มากินนำกันเด้อค่ะ ค่ะพอดีผักเสี้ยนอ่าฝรั่งสินนะคะที่สินคั้นไว้นะคะ มันได้ที่แล้วสินจะมากินกับปลาป่นเนาะค่ะเนาะพาไปกินนำกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองอยู่นี่เหมือนกันจ้ะกินไปคุยไปเนาะ ค่ะแล้วสินก็สิใส่พริกป่นไปค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้เราก็มากินข้าวกันเนาะสิจะมาทดลองกินไอ้ส้มผักเสี้ยนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด สิจะกินกับปลาป่นนะคะที่สินเอามาจากเมืองไทยค่ะ สิว่ารสชาติมันบ่คือจั่งผักเสี้ยน มันคือจั่งผักกาดหื้น เป๊ะเลยค่ะ ในความคิดของสินะ มันคือจั่งผักกาดหื้น ที่เขาไปคั้นส้ม อืม สิว่า กินกับขนมเส้นคือสิแซ่บ มากมากเลย กับน้ำยา นี่ค่ะที่ว่าการอบบวบเนาะ ที่สินคั้นไป โอ้เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย เหนียวอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะ เวลาเขาบีบเหนียว แต่เวลาเขาเคี่ยวค่อนข้าง แต่เวลาเขาเคี่ยวนี่ค่อนข้างกรอบ เมนูหนึ่งที่สินคิดได้กับไอ้ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะ เอาไปต้ม เอาไปเป็นแบบเฮ็ดอิหยังนะ แกงจืดแม่นบ่ค่ะ แกงจืดใส่กระดูกหมูจั่งซี้ค่ะ หอม หุ่นขึ้นคอมาพี่น้อง หุ่นขึ้นมากเลย แฟนสินมาข้าวให้ค่ะ เพิ่นไปหม่าข้าวจ้าว ข้อยนึ่งปานใดก็บ่สุก บ่ติดกัน ข้อยละโอข้าวจ้าว ช่วงที่สินไอ้เดินทางกลับจากประเทศไทยมาใหม่ๆเนาะ วันที่วันที่สิบเก้าเนาะ มีนา จนถึงมื้อนี้ก็ประมาณวันที่สิบเจ็ดมีนา เอ่อ วันที่สิบเจ็ดเมษาแล้ว เขาประกาศ ช่วงที่สิมาใหม่ๆอะ สามอาทิตย์แรกเขาประกาศล็อกดาวน์คือว่าให้อยู่แต่บ้านเนาะ ให้อยู่ประมาณสามอาทิตย์ก่อน อันนี้สามอาทิตย์กับสี่อาทิตย์แล้ว เขาประกาศอีกรอบนึง คือว่าให้อยู่อีกสามอาทิตย์ นี่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเลย แต่บางบางหม้องเด้อค่ะ ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานนี่คือทางรัฐบาลเขาจะให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของรายได้ในแต่ละเดือนค่ะ ที่ที่ที่เราได้จั่งซี้ค่ะ แต่ของสินนี่บ่ได้เลยค่ะ ดูมันเศร้าหอมมันหืนขึ้นจมูกตั้งแต่มื้อที่สินไอ้ปวดหลังสามมื้อสินบ่ได้ออกไปข้างนอกเลย มื้อนี้สินจะออกไปค่ะ เพราะว่าสินอยากกินนึ่งปลา สินอยากกินผัก สินอยากจะไปเอาไอ้กระเทียมป่า แล้วก็ใบเมอ่า ดอกเมเปิลค่ะ เขาว่ากินกับนึ่งปลามันแซ่บ เดี๋ยวสินจะพาไปเก็บเด้อค่ะ แล้วก็มาทดลองกันเนาะมากินนึ่งปลานำกันกินส้มบักพริกหลายฟูค่ะ มันเหลืออย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ มาคุยนำกันก่อนซดน้ำ ชอบซดน้ำไอ้อร่อย มันจะ มันอร่อยมากนะ ซดน้ำคั้นผักแซ่บ อืมเอาละ อืมตัว สิมากินค่ะ เม็ดมันค่ะ ค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง สินจะบอกค่อยในจักหน่อยเด้อค่ะ เวลาสินกินข้าว สินย้านมันออกจากปาก อันนี้ มากินกับหนึ่งปลาต่อค่ะ ตอนแลง มันๆค่ะ อืม อืม เอาคำสุดท้ายแล้วพี่น้อง ข้อยสิจบง่ายบ่เนี่ย เขาก็คือมาหมดแล้ว โอเคค่ะ สินอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ สินก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ มาดูคลิปของสินในทุกๆคลิปนะคะ และมาร่วมเป็นกำลังใจให้กันเนาะ สินก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณค่ะ พ้อกัน อี พี หน้าจ้า